สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้พบกับชัช นครไทยอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ชัช นครไทยนะครับ จะมาคุยเรื่องพระนางพญาพิมพ์เข่าตรงนะครับ ทรงโยนะครับ ซึ่งลักษณะพระนะครับ ก็จะเป็นลักษณะ พิมพ์เข่าตรงนะครับ แต่มีลักษณะที่มีการโยเอียงนะครับ ซึ่งน่าจะเกิดจากการตัดของพิมพ์หรือของแม่บล็อกนะครับ ลักษณะเส้นของพระนะครับ เส้นองค์พระก็จะมีลักษณะเล็กๆเหมือนเส้นด้ายนะครับ เป็นพิมพ์ลักษณะเล็กนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ พระก็จะมีเส้นเล็กๆนะครับ เส้นสายอะไรต่างๆ แต่ก็มีมิติความคมอยู่ แต่เอกลักษณ์ของพระนะครับ พิมพ์นี้นะครับ จะมีลักษณะโยเอียงนะครับ ไปด้านใดด้านหนึ่งนะครับ ซึ่งการโยนี่นะครับ ก็คือก็มีการนำไปลงหนังสือในเล่มเก่าๆก็พอมีอยู่บ้างนะครับ จากการสะสมและเก็บมานะครับ ก็ได้มาอยู่หลายองค์นะครับ เก็บสะสมมานานกว่า ยี่สิบ ปีนะครับ ซึ่งพระพิมพ์นี้ก็เป็นพระที่ปัจจุบันนี้หาดูได้ยากแล้วนะครับ ก็วันนี้ได้นำมาเสนอให้ทุกท่านที่ติดตามชัช นครไทยได้ชมกัน ว่าพระพิมพ์เล็กๆอย่างนี้นะครับ พิมพ์เส้นด้ายอย่างนี้นะครับ หรือจะเรียกว่าพิมพ์โยก็ได้ หรือจะเป็นลักษณะพิมพ์เส้นด้ายก็ว่าได้นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ยังไม่อยากนิยามเท่าไหร่นักนะครับ แต่จะนำมาเสนอให้ท่านผู้ชมนะครับ ได้ชมกันว่าพระพิมพ์นี้มีการเล่นหามีการสะสมกันอยู่นะครับ ซึ่งเป็นพระที่ หาดูได้ยากแล้วนะครับ แต่ก็ยังมีหลงเหลือนะครับ ที่สามารถที่จะเก็บเช่าหากันได้อยู่นะครับ ไม่ว่าจะพบเจอตามสนามพระหรืออะไรต่างๆ ก็สามารถที่จะเก็บเช่าหาได้ถ้าเกิดว่าเจอนะครับ บางทีก็จะมองว่า เอ้ย พระทำไมเส้นสายคมเล็กหรือผอมไปอะไรต่างๆนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับก็ สามารถที่จะเก็บได้นะครับ พระพิมพ์นี้นะครับ เป็นพระที่ มีการลงหนังสือด้วยนะครับ มาดูเอกลักษณ์เฉพาะพระนะครับ พระพิมพ์นี้นะครับส่วนใหญ่จะเผาแก่ไฟนะครับ อาจจะมีปากด้วยนะครับ มีบางองค์ก็จะมีหน้ามีตานะครับ ลักษณะเกศเป็นเปลวเพลิงนะครับ ลักษณะเส้นสายของพระนะครับ การติด ในเรื่องของเส้นพระอะไรต่างๆจะเป็นลักษณะเล็กๆ เส้นเล็กๆคมๆนะครับ เหมือนเส้นด้ายนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ เป็นเอกลักษณ์เฉพาะพระพิมพ์นี้นะครับ เส้นต่างๆนะครับ ใบหู นะครับ เส้นใบหูก็จะมีใบหูติดอยู่นะครับ ใบหูด้านซ้ายพระก็จะมีลักษณะโค้งนะครับ มีเส้นเชื่อมกันนะครับ การวางแขนก็เป็นลักษณะวางตะขอเบ็ดนะครับ ซึ่งเป็นพระนางพญาพิมพ์เข่าตรงนะครับ ผมจะเรียกว่าทรงโยนะครับ ซึ่งองค์นี้นะครับก็จะปรากฏให้เห็นนะครับก็จะมีรอยคราบกรุรอยลงลักเก่านะครับซึ่งลักนั้นเป็นลักน้ำเกลี้ยงนะครับ ลักษณะเป็นเอาออกสีน้ำตาลน้ำตาลหน่อยนะครับเป็นลักยางไม้นะครับการวางมือนะครับผมเมื่อเราดูมองดูมุมนี้ครับวางมือลงมานะครับก็จะมีการกระดกขึ้นนะครับจะไม่ทอดยาวนะครับ การวางมือลักษณะเป็นงวงช้างนะครับ ส่วนลักษณะแข้งนะครับตรงแข้งตรงนะครับจะมีเส้นคมๆวิ่งอยู่นะครับวิ่งอยู่ตรงบริเวณหน้าแข้งนะครับด้านในนะครับก็จะปรากฏอยู่นะครับซึ่งตรงนี้ก็จะปรากฏให้เห็นนะครับ ลักษณะด้านข้างขององค์พระนะครับ ก็จะปรากฏร่องรอย ในการตัดตอกนะครับซึ่งก็มาดูกันนะครับ ร่องรอยตรงนี้นะครับก็จะมีรอยแม่บล็อกของการประกบพิมพ์ด้วยนะครับของด้านข้างนะครับ ซึ่งจะเป็นร่องให้เห็นเลยนะครับเป็นสันวิ่งตรงขึ้นไปข้างๆเลยนะครับ ในการตัดตอกก็จะตัดแบบสไลด์นะครับ ตัดสไลด์ตัดตัดลงมาก็จะมีรอยเม็ดแร่ที่ครูดแบบสไลด์นะครับไม่ตรงนะครับ ก็จะมีลักษณะนี้นะครับด้านหลังก็จะปรากฏรอยนิ้วมือซึ่งเป็นรอยนิ้วมือที่เกิดจากการกดพิมพ์แต่ก็จะมีเม็ดแร่โผล่ให้เห็นนะครับลักษณะนี้นะครับพระก็จะมีความแกร่งนะครับจะมีรอยยุบย่นนะครับ มาดูอีกข้างด้านหนึ่งจะมีรอยปริเห็นไหมครับรอยร่องรอยของการปริซึ่งเกิดจากการเผาแก่ไฟนะครับ เมื่อพระโดนไฟมากนะครับก็จะทำให้การเกิดการระเหยของน้ำออกมาจำนวนมากจึงทำให้พระนั้นลั่นนะครับแต่ไม่ได้หลุดออกจากกันนะครับ มาดูนะครับร่องรอยการประกบพิมพ์นะครับลักษณะหดย่นเหมือนหนังคนแก่นะครับ เส้นสังฆาที่ทอดยาวจนไปถึงใบหู พระพิมพ์นี้ส่วนใหญ่นะครับที่ปรากฏก็จะมีลักษณะแก่ไฟนะครับเอกลักษณ์ก็จะมีปากนะครับมีหน้าตาบ้างนะครับ มีลักษณะเกล็ดเปลวเพลิงนะครับมีใบหูนะครับที่ยาวลงมาประบ่านะครับลักษณะใบหูที่ถึงบ่าลักษณะมีเส้นเชื่อมระหว่างเส้นคอกับเส้นสังฆานะครับ เส้นสังคตินะครับการวางมือเป็น ตะขอเบ็ดนะครับแล้วก็มีรอยเล็บหยิกนะครับเส้นคมๆบนหน้าแข้งนะครับ ซึ่งปรากฏให้เห็น ก็จะมีเส้นคมๆวิ่งอยู่นะครับ ลักษณะเป็นสามเหลี่ยมบริเวณนี้นะครับเป็นแอ่งนะครับ การตัดต่อนะครับก็จะมีการตัดแล้วคลูดนะครับ ซึ่งองค์นี้ก็จะมี ลานะครับแล้วก็ลักนะครับลัก ควบคุมผิวอยู่นะครับมีลัก น้ำเกลี้ยงที่เป็นลักยางไม้นะครับซึ่งเป็นกรรมวิธีของโบราณนะครับเอาลักมาเคลือบไว้นะครับ ป้องกันไม่ให้พระเสียหายแล้วก็ องค์นี้ก็จะกดลาแล้วก็ปรากฏในเรื่องของเม็ดผดเม็ดผุดนะครับ นะครับก็จะมีเม็ดแร่ที่โผล่ขึ้นมาก็จะมีให้เห็น การตัดตอกก็จะมีการสไลด์นะครับ ก็จะมีเส้นลักษณะเส้นประกบพิมพ์นะครับ ที่วิ่งอยู่นะครับข้างๆองค์พระนะครับ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์หนึ่งของพระนะครับ ลักษณะพระให้ก็ดูหลายๆมิตินะครับ ดูหลายๆมุมหลายๆมิติ นะครับ ได้เห็นลักษณะความเด่นของพระนะครับ ลักษณะมิติที่เกิดขึ้นนะครับของพระนะครับ พระจะเป็นลักษณะศิลปะของสุโขทัยนะครับ ซึ่งปรากฏให้เราเห็นอยู่นะครับ มาดูอีกองค์หนึ่งนะครับ องค์นี้ก็จะปรากฏนะครับ หน้าตาที่ก็ มีความยังสวยงามอยู่นะครับ ผมยังไม่ได้สึกกร่อนไปอะไรมากมายนักนะครับ ลักษณะใบหน้าก็ยังเป็นผลมะตูมนะครับ แต่มีร่องรอยการยุบตรงหน้าผากนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของบล็อกพระเหมือนกันครับ จะมีรอยเสี้ยนนะครับ รอยเสี้ยนเสี้ยน เกิดขึ้นหรือรอยครูดนะครับ ตรงบริเวณข้างๆนะครับ ซึ่งเกิดจากการถอดออกจากแม่พิมพ์นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเป็นเอกลักษณ์ของพระนะครับ มีเส้นเชื่อมต่างๆนะครับ มีการวางมือเป็นงวงช้างนะครับ มือซ้ายขององค์พระจะวางเป็นตะขอเบ็ดนะครับ ท้องจะดูเป็นกระเปาะนะครับ ลักษณะแข้งจะตรงนะครับ มีเส้นคมๆนะครับ วิ่งอยู่นะครับ ก็จะมีรอยเล็บหยิกนะครับ ด้านข้างก็จะปรากฏรอยตัดตอกนะครับ ตัดตอกตัดแบบสไลด์นะครับ แล้วก็จะมีอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ รอยปรินะครับ ซึ่งเกิดจากความเก่าการลั่นขององค์พระนะครับ แต่ไม่ได้แตกออกจากกันนะครับ ลักษณะนะครับ มีเม็ดผุด มีเม็ดแร่นะครับ มีรอยนิ้วมือนะครับ นะครับ ที่ปรากฏอยู่นะครับ ในองค์พระนะครับ พระก็จะมีการแอ่นนะครับ มีลักษณะแอ่นยุบลงไปหดลงไปนะครับ จะไม่ได้ตรงเรียบนะครับ อาจจะมีการแอ่นถึงความเก่าขององค์พระนะครับ การตัดตอกก็จะเป็นรอยเสี้ยนตอกนะครับ เป็นเส้นเส้นเส้นเล็กๆนะครับ แต่เส้นตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะสไลด์นะครับ มาดูองค์นี้ครับ ก็จะมีลักษณะออกเป็นสีขาวนะครับ พระนั้นจะมีหลายสีนะครับ ซึ่งเกิดจากการเผาไฟ ที่แก่ไฟเหมือนกันครับ พระองค์นี้ก็จะออกคล้ายๆเนื้อเหมือนกับกระเบื้องหรือเซรามิกนะครับ ซึ่งก็จะเป็นลักษณะเนื้อขาวนะครับ ลักษณะพระก็จะเป็นลักษณะที่หดเหี่ยวย่นนะครับ จุดสังเกตก็จะเป็นลักษณะที่ดูแข้งคมๆนะครับ เส้นคมๆวิ่งตรงหน้าแข้งนะครับ ลักษณะการตัดตอกที่ตัดสไลด์มีรอยหดยุบย่นนะครับ มีเม็ดแร่นะครับ มีรอยนิ้วมือปรากฏอยู่นะครับ มีแร่เม็ดสีดำสีแดงสีขาวแร่กินบดเสี่ยงนะครับ อ่าแร่หลุดก็จะมีนะครับ แร่ฝังแร่จมอยู่ก็มีนะครับ แร่เพชรน้ำค้างนะครับ แร่หินฟันม้านะครับ อ่าซึ่งเป็นร่องรอยนะครับ ยุบนะครับ ต้องปรากฏให้เห็นว่า เม็ดแร่ต่างๆก็จะมีอยู่นะครับมีร่องร่องรอยของการหลุดของเม็ดแร่นะครับ ซึ่งเกิดจากการตัดนะครับ ตัดแล้วคราวนี้ก็ทำให้เม็ดแร่นั้นหลุดไปนะครับก็จะกลายเป็นรูให้เราเห็นเป็นร่องเป็นแอ่งนะครับ ซึ่งปรากฏอยู่ในพระนางพญาพิมพ์นี้นะครับ ส่วนด้านหลังก็จะหดยุบย่นนะครับ พลิกดูหลายๆด้านนะครับดูหลายๆด้านนะพระนั้นมีลักษณะพุทธลักษณะพุทธศิลป์ที่งดงามนะครับ ซึ่งก็จะปรากฏอยู่ในพระพิมพ์นี้นะครับ จะมีลักษณะรอยเป็นเส้นเส้นเสี้ยนเสี้ยนนะครับซึ่งเป็นการดึงออกจากแม่บล็อกนะครับ มาดูอีกองค์นึงนะครับองค์นี้จะออกอมเขียวนะครับ องค์นี้ออกจากอมเขียวนั้นออกไปทางเขียวไข่กานะครับ ลักษณะองค์นี้ก็จะปรากฏร่องรอยการหดย่นขององค์พระนะครับ นะครับมีการมีร่องรอยการยุบของหน้าผากนะครับตรงเส้นคอก็จะมีรอย คลูดดึงออกมานะครับจากแม่พิมพ์จะเป็นเส้นๆนะครับ ลักษณะพระก็จะโยนะครับจะโยไปด้าน ด้านขวาของมือเราหรือโยไปด้านซ้ายขององค์พระนะครับ ลักษณะการตัดต่อก็จะเป็นเส้นเหมือนกันครับเป็นเส้นเสี้ยนต่อนะครับ ซึ่งก็ตรงนี้ก็เป็นเอกลักษณ์ของพระนะครับ ก็จะปรากฏจุดดำๆต่างๆนะครับที่ปรากฏเห็นอยู่นะครับ แล้วก็จะมีการตัดตอกรอยเม็ดแร่หลุดสไลด์ต่างๆแต่พระก็จะปรากฏด้วยการที่จุ่มลักน้ำเกลี้ยงนะครับ ซึ่งลักน้ำเกลี้ยงเป็นลักยางไม้นะครับ ก็จะปรากฏให้เห็นนะครับมีร่องรอยของลักอยู่นะครับ ซึ่งพระก็จะมีพุทธลักษณะที่มีความสวยงามเป็นอย่างยิ่งนะครับ ผมจะเทียบให้ดูนะหลายๆองค์นะครับว่ามีการโยไปด้านใดด้านหนึ่งนะครับก็คือส่วนใหญ่จะโยไปด้านขวามือเราหรือโยไปทางซ้ายขององค์พระนะครับ องค์พระก็จะมีลักษณะเส้นเล็กเรียวนะครับเส้นจะเป็นลักษณะเล็กเรียวนะจะเรียกได้ว่าเป็นพิมพ์เขาตรงพิมพ์เส้นด้ายก็ว่าได้นะครับ พิมพ์นี้นะครับแล้วแต่จะนิยามกันไปนะครับแต่ก็คือให้ดูว่าพระพิมพ์นี้สามารถเก็บสะสมได้นะครับ เนื่องจากว่ามีทั้งความเก่ามีทั้งพุทธลักษณะและพุทธศิลป์ที่สวยงามนะครับ ซึ่งองค์พระนั้นนะครับก็ปรากฏว่า ความเก่าที่ปรากฏนั้นเห็นได้เด่นชัดนะครับส่วนใหญ่พระพิมพ์นี้จะแก่ไฟมากนะครับ ซึ่งการแก่ไฟนี้อาจเป็นเหตุผลที่ทำให้พระนั้นหด ลงไปนะครับ ว่าพระนี้นะครับ จะให้ดูนะครับว่ามีความ สูงอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับโดยใช้เวอร์เนียร์มาวัดดูนะครับ อยู่ที่ประมาณ สามจุดหนึ่ง เซนติเมตรนะครับ ความหนาขององค์พระนะครับ มาดูกันนะครับ ความหนาก็จะอยู่ที่ ประมาณนะครับ ประมาณนะครับประมาณเกือบหนึ่งเซนติเมตรนะครับ เห็นไหมครับใช้เวอร์เนียร์นะครับพลาสติกอันนี้ ไม่ใช่หนึ่งเซนติเมตรนะครับอยู่ที่เก้ามิลลิเมตรนะครับ เกือบถึงหนึ่งเซนติเมตรนะครับผม จะอยู่ในเกณฑ์ประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับผ้าจะมีลักษณะ แอนหดนะครับหดแอนนะครับ ซึ่งเกิดจากอายุของพระที่มีความเก่าและมีความ นานนะครับ ผมจะใช้เวอร์เนียวัดให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับก็จะได้ดูว่าพระนั้นมีความหนาแค่ไหนมีความสูงประมาณเท่าไหร่นะครับ ซึ่งจริงแล้วนะครับพระนี้โดนเผาแก่ไฟนะครับก็จะมีลักษณะการหดตัวยุบตัวค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ แล้วก็จะมีลักษณะเล็กนะครับแต่ไม่ใช่เล็กกว่าปกตินะครับเป็นขนาดปกติแต่ว่าความเล็กที่หมายถึงว่าองค์พระนั้นหดตัวนะครับหดจนแกร่งจนแน่นนะครับ ซึ่งเป็นพุทธลักษณะของพระเป็นลักษณะของลักษณะพระพิมพ์นี้นะครับ เรามาดูกันนะครับแล้ววันนี้ผมจะนำ ตาชั่งนะครับมาชั่งให้ท่านได้ดูนะครับว่า ลักษณะพระพิมพ์นี้นะครับจะมีน้ำหนักอยู่ประมาณกี่กรัมนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ มาดูกัน น้ำหนักของพระนะครับอยู่ที่ประมาณนะครับ ห้าจุดเก้าแปด กรัมนะครับในองค์แรกนะองค์นี้จะออกสีมอยนะครับหรือสีเทาหรือสีมอยนะครับ องค์นี้จะออกอมเขียวอมดำนะครับ ก็จะอยู่ที่ หกจุดห้าศูนย์ นะครับที่ชั่งน้ำหนักให้ดูนะครับไม่ได้บ่งบอกว่าพระพิมพ์เดียวกันจะมีน้ำหนักเท่ากันนะครับมวลสารในองค์พระนั้นไม่เท่ากันนะครับไม่ได้ถือมาเป็นเกณฑ์นะครับแต่ชั่งน้ำหนักให้ทราบว่าพระนั้นนะครับ ในเกณฑ์ของที่จะดูพระนะครับให้ดูที่พิมพ์ของพระแม่พิมพ์ของพระความเก่าของพระนะครับ ว่ามีการจัดสร้างนะครับอายุของพระที่ เกิด การหดย่นยุบของพระมากกว่านะครับแต่การชั่งน้ำหนักหรือการวัดขนาดให้ดูนั้นให้ประมาณนะครับให้ประมาณการนะครับ เห็นไหมครับเมื่อนำพระมาเทียบกันดูนะครับ นำพระสองสีนะครับองค์หนึ่งเขียวไข่กาองค์หนึ่งสีขาวนะครับมาเทียบให้ท่านได้ได้ชมกันนะครับ ซึ่งเป็นพระแม่บล็อกเดียวกันนะครับเป็นแม่บล็อกแม่พิมพ์เดียวกันแต่ขนาดแตกต่างกันนะครับเรามาดูอีกองค์นึงครับสีที่จะออกลักษณะเขียวเข้มหรือจะเป็นเขียวหินครกนะครับ เห็นไหมครับพระสามองค์สีก็ไม่เหมือนกันนะครับแต่เป็นแม่บล็อกเดียวกันเอามาอีกองค์นึงครับองค์สี่องค์เนี่ยองค์นี้จะเป็นสีมอยเห็นไหมครับ แต่ละองค์นะครับสีไม่เหมือนกันนะครับมีสีขาวสีเขียวสีมอยนะครับเห็นไหมครับพระแต่ละองค์นั้นสีก็ไม่เหมือนกันแต่ลักษณะเผาแก่ไฟแล้วมีอีกองค์นะครับเขียวไข่กาเห็นไหมครับซึ่งพระแต่ละสีนั้นไม่เหมือนกันนะครับ แต่เป็นพระเนื้อดินเผาบล็อกเดียวกันแม่พิมพ์เดียวกันนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับให้ท่านได้ชมได้ดูเป็นพุทธลักษณะที่สามารถถ้าเจอในสนามพระหรือในตลาดพระก็สามารถเก็บได้เช่าหาได้นะครับ ฝากติดตามชัช นครไทยนะครับกดกระดิ่ง กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อที่จะได้นำคลิปดีๆนะครับมาฝาก เพื่อนๆนะครับมาฝากทุกท่านนะครับ ที่ได้ติดตามชัช นครไทย ซึ่งวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ